ชมจังหวะพรพรรณทำแต้มให้ ไอบีเค อัลโทส โค้ช-สตาฟฟ์เฮลั่นสนาม วันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 รอบ 2 ซึ่งเอาชนะแทจอนชองกวานจังเรดสปาร์คที่นำมาโดย เมกาวาตี บีหลังตัวเก่งทีมชาติอินโดนีเซียไปแบบสุดมัน 3-1 เซต 25-19 28 26 23 25 25 22 เก็บเพิ่มเป็น 14 คะแนนขยับขึ้นรั้งอันดับ 4 ของตาราง เกมนี้ในช่วงเซตที่ 3 มีจังหวะที่ชมพู่ พรพรรณเกิดปราดมือเซตวอลเลย์บอลหญิงไทยวิ่งไปเซตที่กลางสนามก่อนกลับมายืนหน้าเน็ตบล็อกลูกตบจิโอวานนามิลาน่าหัวเสาของเรดสปาร์คทำแต้มให้ทีมได้สำเร็จทำเอาพรพรรณที่ดีใจแบบสะใจสุดๆหันไปตีมือกับคิมโฮชุนเฮดโค้ชของทีมขณะที่ทีมสตาฟฟ์เฮลั่นสนาม โปรแกรมต่อไป ไอบีเค อัลโทส มีคิวพบกับ GS Caltex ในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา